ปีใหม่ไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะมารับลูกหมาสองตัวที่ตัวผอมๆพี่ๆเพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปมาบ้างแล้วนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีลูกหมาจรที่อาศัยอยู่ตามแถวนี้นะคะ แล้ววันนี้คลินิกคุณหมอเปิดแล้วนะคะ น้ำก็เลยจะมารับลูกหมาสองตัวนี้ไปหาหมอนะคะ เราไม่ใช่ว่าจะทอดทิ้งนะคะ แต่เนื่องด้วยที่บ้านน้ำมีคนแก่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ น้ำต้องทำงานนะคะ น้ำต้องทำงานแล้วก็ ก็มีเวลาที่ค่อนข้างน้อย เพราะว่า ตัวน้ำเองก็อยู่กับคุณแม่นะคะ แล้วคุณแม่ก็แก่มากแล้ว แล้วต้องดูแลน้องหมาที่ที่เก็บไปเลี้ยงนะคะนี่ก็เป็นหมาจรทั้งหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ อาจจะเข้ามาดูทีหลัง แล้วตอนนี้ก็คือเรามาตามหาลูกหมาจรสองตัวผอมๆ ที่เพื่อนๆเคยเห็นในคลิปมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มาตามหาน้องเพื่อจะเอาน้องไปหาหมอนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะทอดทิ้งแต่เนื่องด้วยคลินิกคุณหมอปิดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอปิด แล้วเปิดวันนี้นะคะ เพิ่งเปิดวันนี้ เราก็เลยจะมาเอาน้องเพื่อจะไปหาคุณหมอนะคะ แต่ปรากฏว่าเราหาน้องกันไม่เจอ แล้วสวัสดีค่ะ แล้วเนี่ยบริเวณที่น้องหมาจรอาศัยอยู่ บริเวณนี้นะคะ เราพยายามตามหาน้องแล้วเราหาไม่เจอ เพราะน้องตัวค่อนข้างเล็กและผอมมากนะคะ เมื่อวานน้องก็พอได้กินข้าวบ้าง กินนมบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ก็หาไม่เจอ ก็มีหมาจรบางกลุ่มที่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองเดินดูดูตามหาอีก เพราะน้องตัวค่อนข้างเล็กนะคะ น้องตัวค่อนข้างเล็กมากๆ เพราะน้องเป็นลูกหมานะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คืออยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นสถานที่จริง เราก็เลยไลฟ์นะคะ เราก็เลยไลฟ์ขึ้นมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นว่าจริง ๆแล้ว เราไม่ได้ทอดทิ้งน้องนะคะ แต่ที่บ้านมีหมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นหมาใหญ่ นะคะ ไปกันหมดแล้วเนาะ ดูนะคะ อืม นี่นะคะ บริเวณที่เรามาตามหาน้องแล้วเราตามหาไม่เจอนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ ต้องพากันเดินไปฝั่งนู้นอีก เพราะน้องตัวเล็กนิดเดียว ตอนนั้นน้ำเห็นแอบอยู่ตรงนี้นะแม่ น้ำเห็นน้องแอบอยู่ตรงนี้ทำไมลูกทำไม เจอน้องไหม เจอน้องไหมลูก เจอน้องไหม ฮะ เจอน้องไหมลูก ไปไปเดี๋ยวแม่จะพาไปดูฝั่งนู้นอีก นี่นะคะ บริเวณที่หมาจรบริเวณนี้อยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ที่ให้เห็นนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เราตามหาค่อนข้างยากเพราะน้องตัวเล็กมากนะคะ แล้วก็ค่อยๆตามหาก็มาหาแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วเรายังตามหาไม่เจอ เราเอาข้าวมาให้หมาจรบริเวณนี้กิน จริงๆแล้วเด็กๆในภาพนี้ก็คือยังเล็กอยู่นะคะ น้องยังค่อนข้างเล็กมากๆ แล้วแต่ในภาพเราถ่ายขยายให้เห็นจริงๆแล้วนะคะ และบริเวณนี้ไม่มีบ้านคนอาศัยนะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าน้องไปแอบนอนอยู่ตรงไหน เพราะน้องตัวค่อนข้างเล็กนะคะ เราต้องตามหาแบบละเอียดละเอียดนิดนึง นี่นะคะ เราก็ดูตามซอกตามมุมเดินตามหาไปทั่วนะคะ สวัสดีค่ะ หลายๆคนก็คิดว่าน้ำทอดทิ้งแต่จริงๆแล้วน้ำไม่ได้คิดจะทิ้งน้องนะคะ ก็คือคิดจะพาไปหาหมออยู่ แต่เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่สวัสดีค่ะ เทศกาลปีใหม่เนาะพี่ๆฝากกดไลค์ด้วยนะคะ พี่ๆคะเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์นิดนึง มันมันเป็นเทศกาลปีใหม่พี่ๆนึกภาพออกไหมคะ ก็สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะคะ แล้ววันนี้พอพอคลินิกเริ่มเปิด เราก็เริ่มจะเอาน้องไปหาหมอ และนี่ก็คือบริเวณนี่นะคะ ทางไปบ่อขยะ ก็คือเส้นทางนี้จะไปบ่อขยะนะคะ แล้วก็จะมีเด็กๆหมาจรที่โดนนำมาปล่อยทิ้งตามนี้นะคะ แล้วก็เราเอาข้าวมาให้บ่อย แต่น้องหมาสองตัวนี้เราเพิ่งเจอนะคะ เพิ่งเจอได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ แล้วเราก็เตรียมความพร้อมหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องการติดต่อหมอไป เพื่อจะเอาน้องไปหาหมอนะคะ แล้วก็มีพี่ๆที่สนับสนุนเข้ามาว่าให้เอาน้องไปหาหมอ แล้วก็จะจะช่วยระดมทุนจำนวนหนึ่งให้ เราก็เลยคิดว่าน้องอาจจะได้การรักษาที่ดีนะคะ แล้วน้องอาจจะมีโอกาสมีชีวิตต่อนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเอาน้องไปหาหมอดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นอีกนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องไปนอนหมกอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะน้องตัวค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะคะ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นว่าจริงๆแล้ว เรามาหาแล้วเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ เรามาหาน้องแล้วเราไม่ทอดทิ้งแล้ว บริเวณนี้ไม่มีบ้านบ้านคนอาศัยนะคะ ไม่มีบ้านพักคนคนอาศัยอยู่ตามนี้แล้วเราไม่รู้ว่าน้องไปแอบไปหลบอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราก็เตรียม เราเตรียมเราเตรียมที่จะเอาน้องไปหาหมอแล้วนะคะแต่หาไม่เจอไม่รู้น้องไปแอบหลบอยู่ตรงไหนนะคะ พยายามเดินหานี่นะคะ บริเวณนี้นะคะ ที่เราเจอน้องนะคะ ไม่มีบ้านพักอาศัยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่ ที่จะหาน้องยากมากๆ ไม่รู้ว่าน้องไปนอน แอบนอนหลบอยู่ทางไหนนะคะ นี่นะคะ พยายามตามหาไม่รู้ว่า แอบอยู่ด้านนี้ไหมเนาะอยู่ไหนเนาะมาดูซิมาดูซิอยู่ไหนลูกอ๋อน้องๆเขาก็ผอมมากเลยนะคะ แล้วเมื่อวานก็กินนม กินข้าวไปนิดเดียวด้วยค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ แล้วเราก็มาตามหาอีก อยู่ไหนเนาะ มีไหมเนาะ ดูสิคะ เดินตามหาจนทั่วแล้วยังหาไม่เจอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านด้วยนะคะ เรามาตามหาน้องหมาลูกหมาสองตัวนะคะ ตัวผอมๆ ที่หลายๆคนคงเห็นในคลิปแล้วนะคะ ทีนี้ เรามาตามหายังไงเรียกยังไงน้องก็ไม่ออกมานะ ไม่รู้ไปนอนอยู่ที่ไหนนะคะ เราจะเอาน้องไปหาหมอ ทีนี้ ที่บ้านก็ก็ต้องเตรียม ต้องเตรียม การทำกับข้าวไว้สำหรับหมาจรด้วย แล้วเราก็มาตามหาน้องหมาตรงนี้ด้วย แล้ว จะทำยังไงกับน้องหมาสองตัวเล็กๆนี่ดีนะ หาตั้งนานแล้วก็ยังไม่เจอเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกๆท่านนะคะ บริเวณที่หมาจร อยู่ก็คือแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีที่พักอาศัยของคนอยู่เลย น้ำ เราเตรียมไว้ให้ ก็คือมีภาชนะที่ใส่ไว้ให้แล้ว แต่ปรากฏว่าภาชนะมักจะหายประจำเลย เราก็เลยต้องเอามาให้วันต่อวันนะคะ เพราะว่าภาชนะที่เราเอาใส่น้ำมาให้เด็กๆ บริเวณนี้จะหายตลอดเลยนะคะ เราเดินตามหาจนทั่วแล้วนะคะ ก็ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ โอ้ย เราเจอน้องแล้วค่ะ น้องกลับดาวแล้วหนึ่งตัวนะคะ โอ้ย เราเดินตามจนเจอแล้วค่ะ นี่น้องกลับดาวแล้วหนึ่งตัวนะคะ อีกหนึ่งตัว เสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้น้องกลับดาวแล้วหนึ่งตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราต้อง เอาน้องฝังนะคะ ให้น้องกลับดาวไปแล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ นี่นะคะ เดินตามหาจนเจอแล้วน้องกลับดาวแล้วหนึ่งตัวนะคะ เหมือนน้องจะโดนกัดนะคะ โอ้ย ถึงว่าน้องอยู่กับพวกพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ น้องโดนรุมกัดนะคะ โอ้ย แล้วอยู่ที่ไหนอีก อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับมาทำการฝังน้องนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องไปฝังนะคะ เราเจอแล้วนะคะ เราเจอน้องแล้ว โอ้ย น้องโดนรุมกัดนะคะ น้องโดนรุมกัด แผลตามตัวน้องค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ยังไงน้ำขออนุญาตลงก่อนนะคะ